พระสังกัจจายน์สุโขทัย เนื้อชินเงิน กรุวัดพระเชตุพน สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระกรุเนื้อชินนะครับ พิมพ์พระสังกัจจายน์ พระสังกัจจายน์นะครับ จะเป็นรูปที่พระที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์โชคลาภนะครับ โชคลาภ ตามพุทธประวัตินะครับ พระสังกัจจายน์เนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าท่านมีบารมีทางด้าน โชคลาภสักการะนะครับ ไม่แพ้ ไม่แพ้พระศิวลีนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าหมู่คณะของพระสงฆ์นะครับ ที่จะต้องออกธุดงค์ไปในเมืองต่างๆเนี่ย ถ้าถ้า ถ้าจะต้องไปในที่ธุรกันดารเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเรียกหาพระศิวลี แต่ถ้าพระศิวลีไม่อยู่ก็จะเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ ซึ่งสามารถจะทดแทนกันได้นะครับ จากรูปลักษณ์ของพระสังกัจจายน์นะครับ ก็จะมีสนกันบ้างนะครับ กับพระศรีอริยเมตไตรของทางมหายานนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นศาลเจ้าจีนนะครับ ในเมืองจีนต่างๆเนี่ยก็จะมีพระในลักษณะที่อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ หน้าตายิ้มแล้วก็มีเด็กๆล้อมรอบด้วยในในบางในบางปางนะครับ อันนั้นเนี่ยจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรปูปู้ใต้นะครับ ซึ่งจะเป็นคนละองค์กับพระสังกัจจายน์นะครับ แต่ก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ สำหรับองค์ปู้ใต้เนี่ยก็ตามประวัติก็จะเป็น จะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ รูปร่างอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าองค์ประกอบจะไม่เหมือนกัน ถ้าปู้ใต้เนี่ยจะมีศีรษะโล้นนะครับอาจแล้วก็มือถือลูกประคำหรือบางทีก็ถือถุงเงิน บางทีก็ถือเงินนะครับ แล้วก็ใบหน้ายิ้มแย้มมาก ใบหน้าจะยิ้มกว่าปกตินะครับ อันนั้นจะเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ แต่ว่าทางฝั่งบ้านเราอะนะครับสำหรับพระสังกัจจายน์เนี่ยก็จะมีประวัติตั้งแต่พุทธกาลนะครับ คือพระคือพระพระมหากัจจายนะนั่นเองนะครับ พระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจายน์บ้านทางฝั่งบ้านเราอะนะครับ ก็พุทธลักษณะเนี่ยก็คือพระเศียรเนี่ยจะมีเม็ดพระศกนะครับ จะขึ้นเป็นเม็ดจะมีเม็ดพระศกอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็นุ่งห่มเนี่ยจีวร แล้วก็ปางก็สมาธินะครับ แล้วก็ไม่มี ไม่มีประคำหรือถุงย่ามมาประดับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นพระภิกษุครั้งพุทธกาลนะครับ ก็พระพุทธเจ้าให้ท่านเป็นพระเอเอตทัคคะทางด้าน อธิบายธรรมะนะครับ ก็เวลาพระพุทธเจ้าเนี่ย เอ่ย เอ่ยธรรมะโดยย่อเนี่ยนะครับ สงฆ์สาวกอื่นๆหรือ พุทธศาสนิกชนนะครับ ก็จะมาถาม นะครับ กับพระสังกัจจายให้อธิบายความต่อ นะครับ ครั้นเมื่อ อธิบายแล้วกลับไป เรียน ไปเรียนกับพระพุทธเจ้าอีกรอบ พระพุทธองค์ก็บอกว่า เป็นตามนั้นนะครับ แล้วก็ให้ท่านเป็นเอกคัตถะเป็นเอกทางด้านการอธิบายธรรม นะครับ จากการอธิบายธรรมต่างๆของท่านนะครับ ทำให้ท่านเป็นที่รักของหมู่มนุษย์และเทวดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนับถือพระสังกัจจายก็จะมีความเมตตาสูงมาก นะครับ เดิมทีเนี่ยรูปร่างพระสังกัจจายไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะครับ ตามประวัติหรือตามตำนานเล่าขานนะครับ พระสังกัจจายมีรูปลักษณ์ที่งดงามมากนะครับ ผิวพรรณดั่งทองนะครับ แล้วก็มีรูปลักษณ์ สวยงามมากนะครับ ถึงขนาดมีคนไปเปรียบได้กับเป็นเข้าใจผิดว่าเป็นพระพุทธเจ้านะครับ จนท่านต้อง เอ่อ เนรมิตตัวเองนะครับ ให้ร่างท้วมอ้วนนะครับ อวบอ้วนนะครับ แต่ว่าถึงขนาดรูปร่างเป็นอย่างนี้ ก็ยังเป็นที่รักของหมู่ มนุษย์และเทวดาอยู่นะครับ ลองมาชมกันดูนะครับ พระสังกัจจายสุโขทัย นะครับ สำหรับกู่วัดพระเชตุพนเนี่ยจะมีขนาดเล็ก นะครับ จะมีขนาดเล็ก กว้างประมาณหนึ่งเซนสูงประมาณเซนเศษๆนะครับ เล็กกว่าครึ่งข้อนิ้วก้อยนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ เป็นเนื้อชินเงิน นะครับ จะมีหลายพิมพ์นะครับ จะมีหลายพิมพ์ แต่ว่าทุกพิมพ์ก็ตั้งในยุคนั้นก็ ออกแบบได้สมส่วนนะครับ น่ารักสมส่วนนะครับ หน้าตาเนี่ยจะติด จะติดแล้วก็ มีลักษณะยิ้มนะครับ ยิ้มจะยิ้มไม่มากเท่าของ มหายานนะครับ จะยิ้มอมยิ้มเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ศีรษะมีเม็ดพระศก นะครับ ปางอันนี้จะเป็นปางสมาธินะครับ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่พระสังฆจายเนี่ยจะเป็นปางสมาธินะครับ เห็นนิ้วมือนะครับ แล้วก็ขัดสมาธิราบ นะครับ เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ชินเงินเนี่ยจะได้อายุแล้วก็มีคราบกรุ มีฝ้ากรุคราบกรุเนี่ยจับแน่นนะครับ ล้างก็จะไม่ออก นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เนื้อชินเงิน นะครับ เงินก็ชินเงินก็ มีทั้งมีประหลอดวาวนะครับ มีค่าประหลอดวาว แล้วก็ แล้วก็ขึ้นสนิมตีนกาเป็นสีดำแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าออกออกไซด์เป็น สนิมตีนกาสีดำแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเขาจะเทเป็นแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ จะเทเป็นแอ่ง นะครับ ตามลักษณะของพระกุ สุโขทัยนะครับ จะเทเทแล้วจะเป็นแอ่งนะครับ บางองค์ก็จะเป็นหลังเรียบ อย่างองค์นี้ก็เป็นหลังเรียบนะครับ บางองค์ก็จะเป็นหลังลายผ้า นะครับ ลายผ้า อันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ เทแล้วก็จะมีแอ่ง อันนี้แอ่งแอ่งนิดเดียวนะฮะ แอ่งโค้งๆนิดนึง นะครับ เป็นแอ่งโค้ง แอ่งโค้งนิดนึงสำหรับพระเนื้อชินสุโขทัยนะครับ ขอบนะครับ ขอบอันนี้คือเทพอดีนะครับ เทพอดี เทพอดี ไม่มีรอยเครื่องมืออะไรนะครับ นี่คือเทพอดีแม่พิมพ์ นะครับ หรือ นี่คือเทพอดีแม่พิมพ์นะครับ ส่วนที่เกินนะครับ ล้นแม่พิมพ์ก็จะมีสิ่วตัด นะครับ ด้านบนก็จะมี มีลักษณะของตัดเนื้อเกินบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นมุม นะครับ เป็นมุมเป็นเหลี่ยม แต่ส่วนที่เทพอดีเนี่ยก็จะ ก็จะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับ เป็นพระที่ เล็กกระทัดรัดน่าใช้นะครับ สำหรับพระกรุ วัดพระเชตุพนนะครับ มีหลายพิมพ์ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่ได้ใช้ น่ารักนะครับ เล็กน่ารัก สมัยสุโขทัยนะครับ เจ็ดแปดร้อยปีแล้วนะครับ ก็ยังคงความสมบูรณ์อยู่ นะครับ โอเค เก็บพระแล้วสบายใจ ยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่า ขอบคุณครับ